โอ้ยโอ้ยโอ้ย กอดไว้อย่างดีเลยนะครับผม ครับ <laughs> มีสะดุ้งมีสะดุ้งนะมีสะดุ้งอย่าดิ้นอย่าดิ้นเขาว่าอย่าดิ้น สวัสดีครับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับช่องพลายแบงค์ นะครับดู ในแก้วเราอยู่ไหนเนี่ย ในแบงค์อยู่ไหนนะโอ้แบงค์อยู่นู้น แบงค์บ่ปากบ่บอกกับใครเลยครับกินอย่างเดียวครับพี่น้อง สวัสดีครับพลายแก้ว แก้ว แก้ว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 มาแล้ว เด็กขี้ดื้อจอมซนละมาแล้วนะครับผม หน้าเด็กวัดวีระโชตินะครับ ขี้ดื้อครับ พี่น้องเอ้ย ครับผม กราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่วาสนานะครับ พี่แมวนะฮะ พี่แมวเนาะ
ครับผม
ที่ส่งของเล่นมาฝากนะครับฝากให้แหละน้องแก้วกันแล้วครับดูมีม้า2ตัวแล้วลูกบอลอีก5ลูกนะครับ
ยังไม่ได้ส่งหมดนะครับส่งมาแค่ลูกเดียวพอนะครับ
ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวให้แก้วเล่นหน่อยนะครับโอ้แก้วอยากเล่นไหม
แก้วเอาแล้ววะ
ไปแล้วครับ ดูแก้วจะเล่นไหม โอ้โห แก้วเราชอบมากเลยนะครับฟุตบอลลูกใหญ่ ลูกเล็กไม่ชอบนะครับ ชอบลูกโตโต
แก้วบอกว่าได้นอนกอดอุ่น
<laughs> เอาแก้วไปยังขึ้นหนิงเลยป่ะนี่
จะหลับแล้วครับได้ลูกบอลแล้วก็จะหลับอย่างเดียวแล้วครับแก้ว
จับลูกได้ ดูครับ <laughs> หัวถิ่มหัวต่ำเลยพี่น้อง จับลูกไปแล้วนะครับจับลูกไปแล้วก็นอนนี่กกไข่ซะเลยเป็นไงล่ะครับสไตล์พลายแก้วกันแล้วครับ นี่เห็นไหมครับโอ้ย
โอ้ยหลับแล้วครับ
หลัง ดูตา <laughs> สงสัยไม่สนใจเลยนะครับสนใจแต่ลูกบอลอย่างเดียวนะครับดูครับโอ้
อย่ามากวนหนู
แตกลูกที่5แล้วนะครับผม <laughs> ก็เลยแม่ FC ซื้อมาฝากเลย5ลูกเลยนะครับเผื่อแตกครับว่า
หลับครับผม
หลับแล้วพี่น้อง <laughs> นอนกวักไข่อยู่นี่แหละแก้วเราสบายแล้วหลับโอ้ย สไตล์พลายแก้วครับดูครับ หลับอีหลีพี่น้อง แก้ว ห่วยหลับอีหลีแต่ลูกห่วยแก้ว แก้วหลับอีหลีนะ โอ้ยแก้วได้กอดหมอนคางทีนี่แก้ว ดูครับ จะหลับไหมหลับนะครับหลับแล้วนะครับ <laughs> ตกใจผมก็ตกใจ <laughs> แก้วเฮ็ดแปลกๆว่ะโอ้ย ตกใจปะแก้ว <coughs> ตกใจเอา เอาละเนี่ย ฟรีสไตล์เขาแล้วครับ <laughs> ลูกบอลเธออยู่ไหนลูกบอลเธออะ <laughs> เอา เอาละได้ที่แล้วครับพี่น้อง ได้ที่แล้วแก้วก็เอาแก้วเอา มักคักแล้วครับโอ้ยเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเป็นไรแก้ววิ่งมาหาแม่วะโอ้ยเหนื่อยแล้วแก้ว ช่วงอากาศยามเย็นนะครับผม หลังเลิกงานนะครับตอนนี้ ทีมงานก็เข้าไปรับแขก ตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับผม แม่ FC ท่านใดอยากจะมาเยี่ยมชมพลายแก้วพลายแบงค์แล้วก็แม่กำไลก็ เชิญได้นะครับที่วัดวีระโชตินะครับผม หรือว่าจะมีกล้วยติดไม้ติดมือมาให้ด้วยก็ได้นะครับผมยินดีนะครับผม จะไม่ขอรับแต่แตงโมนะครับไม่รับ อย่างอื่นรับได้นะครับ แก้วจะเล่นกับควานเขานะครับดู แก้วยังงงอยู่นะครับจะเล่นจากจะเล่นอยู่นะครับดู สไตล์เขาครับเนี่ย <laughs> เล่นทั้งวันนะครับ ปล่อยเล่นสักพักนะครับผมก็หยุด ดูท่านอน ดูท่าเขาครับ <laughs> ออกกำลังกาย <laughs> ท่าโยคะบอกแก้วแก้วท่าโยคะแก้ว <laughs> ดู <laughs> มอบนี่ แบงค์ทำอะไรเนี่ยแบงค์ แบงค์ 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 อ้าวเป็นไรแก้วแก้วเป็นไร แก้วมาทำไมโอ้แก้วมาทำไม แก้วมาทำอะไร แก้วว่าอะไร แก้ววิ่งไล่ อย่าไล่ นี่ไงของเธอนู่น ของเธออยู่นี่ ได้ที่แล้วจับได้แล้วก็นอนซะเลยนอนกอดไว้นะครับนอนกอดไว้ เดี๋ยวมันจะดิ้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวลูกบอลวิ่งหนีอีกนะต้องกอดไว้ ดูทำหน้า ดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า โอ้ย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  โอ้ยกอดไว้อย่างดีเลยนะครับผม หลับ <laughs> มีสะดุ้งมีสะดุ้งนะมีสะดุ้ง อย่าดิ้นอย่าดิ้นครับว่าอย่าดิ้น แก้วบอกว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น <laughs> ชอบไหมแก้ว ชอบปะแก้วแก้วชอบปะ เอาอีกแล้ว เป็นไร ห้ามแตกนะลูก ได้โอกาส ได้ที่ครับ <laughs> เล่นโยคะแก้วเล่นโยคะครับโอ้โห อะไรลูกอะไรจะเอาอะไร วิ่งมาแล้วครับโอ้โห200 เมตรครับ แก้วเราแข็งแรงนะครับผม แม่ FC ท่านไหนต้องการมาเยี่ยมพลายแก้วได้นะครับผมที่วัดวิรโชตินะครับผม <laughs> ใครอยากจะมาเยี่ยมเด็กวัดขี้ดื้อครับ มาได้นะครับผมมาทุกวันได้นะครับผม ตั้งแต่เวลา9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นนะครับ นั้นก็ออกจาก3 โมงเย็นเราก็จะมาพักผ่อนนะครับผม เตรียมไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับผม ดูครับ แม่นี่เราอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม ดูกับลูกแก้วเราเริ่มอ้วนแล้วนะครับผม น้องแก้วเราก็เริ่มอ้วนแล้ว ก็โอเคนะครับสำหรับที่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ แก้ว